ไอ้อย่าพ้นนะนี่นี่นี่ก็ป้ามาเอ็มบีปุยล่านี่
ไงอ่ะบัว
นี่อันนี้
บนนึกเดียวก็ตา ไง ตายลุง
ก็ป้ามาปุยล่านี่มาปักตีบายบายนี่มันทำเป็นกลัว อืมกูเหนื่อยนะกับมึง
เออเอาเลยพ่อมาเลย
นี่อยู่ที่ไอเอ็มพูวิลล่าบายบานไหมตีหาดใหญ่ตีเนี้ยตีหาดใหญ่
เออ เออ
มามา
มาป้ามาเที่ยวมาเร็ว
ก็ป้ามาเตียว
มาเร็วตา
ไอ้ยานี่มามา
อู้ลังไงจังกว่า
โอ้ย้อยเลย
อู้สักน้ำใบจังนี่
นี่ตรงนี้ตีเช็คอินเลยนี่นี่มาทางใต้รถตรงนี้เลยนี่ไอเอ็มพูวิลล่านี่มานี่ปีใดน้องเป็นเมียไอ้นายแต่ละคนปีก็ต้องป้ามาตีดีๆแต่นี้คือเขามากกว่าว่าเขามีห้องปักกันเลยแม็กมาน้องเข้ามาได้มาเร็ว
เดี๋ยวบัว
เข้ามาเลย
ไม่ต้องจ้าเจ็บแต่
อย่ารบกันนี่มาจ้านามก็มีสไลเดอร์กันดู
อะไรเด้อ
ว้า นี่มาในห้องปักมาดินี่
ก็นี่กับบัว
นี่ห้องนี้ต้องเตียงมีห้องน้ำเรียบร้อยแม็กนี่น้องมาได้นี่ นี่ห้องน้ำก็บาย
โอ้ไม่จังเลย
ตัวเดียวให้น้องน้องพ่วงนอนน้องนะน้องพ่วง อ่าตึ้งการน้องที่เรียมนอนในนี้เลยในห้องน้ำเลย
ไหนอ่ะบัว
ไปนอนห้องน้ำเลย
กูตกตายโอ่งอะไรเนี่ย
มาเร็วอย่างเลยอย่างเลยห้องอย่างแย่งกันมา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 
อืม
นี่ท่าน้ำนี่ก็คือว่าต่างเด็กต่างผู้ใหญ่นี่มีท่าเด็กกันนู่นตรงนู้นเด็กเล่นได้นี่ผู้ใหญ่เล่นได้กันห้องนี้ก็ต้องเตียงหลาวเลยนู้น
โอ้
เออ
มาอีกเปลดก็มานี่ ช่างเจ็ดนี่ยาวได้ว่า
อย่ารบกัน
กูนี่ กูมา
รบกันอีตายนี่มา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 ยังมีห้องเลยอันนี้ก็มีห้องน้ำในตัวนะนี่ ห้องคาโกเกะ
ไอ้พ่อเราไปไอ้ตั้ง
เออห้องคาโกเกะ
ให้ลองไปก่อนสิ
มาทำไมให้บ้านนานวลห้องไม่ต้องกลับคืนนา โอ้นี่ก็มีตัวปูกันตรงนี้ครับนี่
โอ้
นี่มาตรงนี้เลย ตัวปู
น้องเพลงนกเป็น
เสียงลูกเป็นไหมเออมีตัวปู
เป็น
เออมีตัวปูเรียบร้อยไหม
โอ้ เลย
ตรงนี้มุมกาโกเกะ รองกาโกเกะกันได้เลยตรงนี้
อืม ได้ค่ะบัว
นี่ เปิดกาโกเกะปั๊บกระโดดได้เลยอ่ามาเลยตรงนี้มาห้องครัว
มาจากเป็นคุณบัว
ทำกับข้าวได้ซื้ออาหารมาทำได้เลยมีตู้เย็นมีอะไรเจเรียบร้อยหมดเห็นไหม
เฮ้ยอย่าปัวนี่มันเก่งล่ะนี่ปัวมันเก่งนี่
เนี่ยรับกัน
นี่ล่ะปัว
นี่มาเลย
ไอ้ได้เรา
นี่อีกห้องหนึ่ง
โอ้ยังยังยองเลยอ่ะปัว
ห้องใหญ่นี่มาเลยมาเลยน้องมาเลย
อืม
นี่
ไอ้ได้ลาว มึงงงปัวเลยนะ
กูเนี่ยผมว่าเมียมันเป็นกูนี่กูว่าเป็นกูกูมาคนเดียวดีว่าเนี่ยกูรำกันกูเดี๋ยวไปไปนี่มาห้องนี้ก็มีช่องเตียงแต่ก็มีห้องน้ำในตัวเหมือนกันนี่ไม่ใช่ธรรมดานี่ห้องนี้ติดเอนะ
เตรียม จ้า ดาว
ติดเอนะไม่ใช่ว่าโป่งกับกูเกเดี๋ยวปืนปัดลมบูวาบูวาไม่จ่าย
อืม
ติดเอเดี๋ยวไปหมดเห็นไหมน้องปีป้ามาป้ากันคือป้ามาตีนี้อยู่แล้วน้องเข้าใจไหม
อืม เดี๋ยวเราเล็กอ่ะ ย่องไก่ตกตายว่องปักนำ
ไป อืม นี่ตรงตรงนี้น้องนี่เป็นมุมปิ้งยางนี่
อยากปิ้งย่างกันเหรอพัว
นี่ปิ้งยางกันน้องเจอกล้องมาคือน้องมาตั้งได้เลยทีนี้
พูดนะ
อันนี้ก็คือปิ้งยางได้เลย
นั่งกินอะไรก็ได้นะ
มันน้องน้องมาที่นี่น้องตั้ง จี พี เอส มาเลย
ตั้งมาเผื่อพัว
I am Beat ปุยล่า
ไปไหนอะเนี่ยพัว
เป็นอะไรเด้อเลยน้อง
ชุ่มจัง
มีสไลเดอร์ด้วย
ไปโอ้ยชุ่มจัง
นี่น้องยังไงเอาไปเมียคนที่ต้องไป มีความทุกข์จริงๆเลยเนี่ยเกิดมาได้เมียร้องมันดีปะเนี่ย
เวลตอนนั้นหน้าบอกเวลเวลไปพวกไปกาวมา จุ่มเล่นไว้นี่ตัวนี้
แล้วกู มึงนี่เป็นที่การเลยที่เป็น
ก็ยังเต่าเจ็ดโมง บายจังนะ
เป็นไงบ้างคะมาที่
โอ้สะดวกสบายมากเลยค่ะจะไหนปัว
นี่แต่ว่าก็อีมาพักนี้ห้องเดิมต้นแต่แรกครับ
เซฟันเก้าร้อยเก้าสิบค่ะช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่ค่ะ
โปรโมชั่นนี่คือ
เฉพาะเดือนกุมภาค่ะ
เดือนกุมภาพันธ์นี่ก็คือว่าที่ปันการเรากระดิบ
ใช่ค่ะ
อ๋อทุกปักได้กี่คนอ่ะ
ผักได้ที่มาทั้งยี่สิบคนเลยค่ะ
โอ้โหที่มาถึงยี่สิบคนเลยตรงนี้จะตั้ง จี พี เอส มาตั้งหมับเรือ
ตั้งเขียนว่า I am Beach Pool Villa ภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษได้เลยค่ะ
I am Beach ปุยล่าเบอร์โทรศัพท์ยังไหม
ค่ะ มีค่ะศูนย์เก้าเก้าสี่ห้าเจ็ดห้าหกเจ็ดสามค่ะ
อืมปักได้ที่มาถึงยี่สิบคนเลยโอ้ยบ้านบ้านบ้าน
ค่ะ มีที่นอนเสริมให้กันค่ะ
เออมีที่นอนเริ่มกันนะครับนะใครจะมาหาดใหญ่นะครับอย่าลืมแวะมาปักที่ I am Beach Pool Villa บ้านไม้นะครับทีนี้ที่ปักสบายมากเลยนะครับมากันได้เลย I am Beach Pool Villa รับรองว่าต่างร้อยต่างนุกพี่น้องเอ้ย